ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพิมลพิสุทธิ์ค่ะ วันนี้จะมาพูดในส่วนที่สองนะคะ ผู้ประกอบการคืออะไร มีสาระสำคัญทั้งหมด ห้า รายการดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเป็นผู้ประกอบการ หมายถึงแนวคิดในการพัฒนาการจัดการร่วมทุนทางธุรกิจ เพื่อให้ได้กำไรความเสี่ยงจากโลกธุรกิจค่ะ ทักษะที่จำเป็นสำหรับการเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนะคะ คือการเป็นบุคคลที่มีอำนาจในที่ทำงานมักจะนำไปสู่ผลประโยชน์ส่วนตัวและอาชีพมากมายค่ะ ความยืดหยุ่นเป็นหนึ่งในข้อดีที่ดีที่สุดที่คนมักมองหาในอาชีพการงาน และการเป็นผู้ประกอบการ ทุกคนได้รับประโยชน์จากแนวคิดที่หลากหลาย ซึ่งอาจมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในตลาดโลกค่ะ ผู้ประกอบการที่ได้รับความนิยมมากที่สุด สอง ประเภทณตอนนี้นะคะ ก็คือผู้ประกอบการสตาร์ทอัพค่ะ และผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กค่ะ สอง วิวัฒนาการของผู้ประกอบการนะคะ ความก้าวหน้าในสื่อต่างประเทศนั้น และการปรับปรุงการคมนาคม เชื่อกันว่า พ่อค้าและแม่ค้าเป็นผู้ประกอบการกลุ่มแรกเลยที่เริ่มกระบวนการซื้อขาย ซึ่งเป็นช่วงที่ผู้คนมีอิสระมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผู้คนจำนวนมากเริ่มก่อตั้งรกรากในชุมชน ที่มั่นคงและรวมกลุ่มกัน วิถีชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไป ผู้นำแต่ละคนเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นั้นช่วยกันสร้างนวัตกรรมและพัฒนาคุณภาพความเป็นผู้นำ ซึ่งนำไปสู่สิ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการในปัจจุบันนะคะ สาม วัตถุประสงค์ของการใช้งานผู้ประกอบการนะคะ ด้านสิทธิพิเศษหลายอย่าง เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ทำงานเป็นอย่างมากค่ะ อาทิเช่น การได้หยุดพักผ่อนตามความต้องการของตนเอง หรือแม้กระทั่งการกำหนดทิศทางในธุรกิจของตนนะคะ ต่อมาค่ะ ด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ด้านเทคโนโลยีขั้นสูงและความต้องการที่เพิ่มขึ้นของตลาด สำหรับแนวคิดที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆในโลกธุรกิจ ทำให้บุคคลจำนวนมาก กลายเป็นผู้ประกอบการที่ทะเยอทะยานโดยหวังว่าจะได้รับผลกำไร ทำให้โลกธุรกิจเพิ่มขึ้น ผู้ประกอบการมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเรื่อยๆ โดยการคิดค้นแนวคิดที่เป็นนวัตกรรมสำหรับตลาดค่ะ สี่ นะคะ มุมมองที่ทันสมัยของผู้ประกอบการค่ะ มีสองด้านนะคะ หนึ่ง คือผู้ประกอบการยุคใหม่ค่ะ ด้วยการถือกำเนิดของโซเชียลมีเดียนะคะ และเทคโนโลยีขั้นสูง ผู้ประกอบการจึงมีความซับซ้อนมากขึ้น แม้ว่าจะมีแนวคิดและเทคนิคหลายอย่างที่อาจใช้ในระหว่างการร่วมทุนของผู้ประกอบการ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของผู้ประกอบการนั้นง่ายขึ้น ด้วยเทคนิคทางการตลาดที่หลากหลาย การเข้าถึงงบประมาณจึงกลายเป็นเรื่องที่ง่ายค่ะ ต่อมานะคะ แนวโน้มการเป็นผู้ประกอบการในยุคใหม่ค่ะ ปัจจุบันผู้ประกอบการมีอิสระได้รับความนิยมและความชื่นชมอย่างสูงค่ะ เนื่องจากผู้ประกอบการถือเป็นผู้ได้รับความเสี่ยงที่เต็มใจจะก้าวไปสู่จุดสูงสุดในโลกธุรกิจด้วยการทำงานหนักของตนเอง ความเสี่ยงในการเริ่มต้นทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นไม่ใช่ความเสี่ยงที่ทุกคนตั้งใจและกล้าที่จะยอมรับในการลงทุนค่ะ ห้า ความท้าทายและคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ประกอบการนะคะ แนวคิดที่ว่าเป็นแนวคิดที่ซ้ำซ้อน วิธีเดียวที่จะอยู่เหนือโลกธุรกิจคือการหาสิ่งใหม่ๆค่ะ แนวคิดใหม่ๆที่จะสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์นั้นคือกุญแจแห่งความสำเร็จในการเป็นผู้ประกอบการค่ะ อย่างไรก็ตามด้วยตลาดระดับโลกที่กว้างขึ้น แนวคิดที่เสนอเนี่ยมักจะมีความซ้ำซ้อน จำเจ ซึ่งนำไปสู่ปัญหาในการไม่อนุมัติจากคำวิพากษ์วิจารณ์ของนักวิจารณ์นะคะ นี่คือความท้าทายหนึ่งที่พบได้บ่อยที่สุดสำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจทุกคนที่ต้องเผชิญค่ะ ความรับผิดชอบหลักนะคะในการทำธุรกิจเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งของการเลือกผู้ประกอบการเป็นอาชีพนะคะ ถือว่ามีอิสระที่ได้รับจากการเป็นผู้ประกอบการ อย่างไรก็ตาม การดูแลทีมเป็นหนึ่งเดียว และการควบคุมการตัดสินใจของผู้ประกอบการนั้น มาพร้อมกับความรับผิดชอบมากมายค่ะ ซึ่งนี่อาจเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับการทำธุรกิจนั่นเองค่ะ Thank you for your attention ค่ะ ขอบคุณค่ะ